ที่จะเอาขนที่ร่วงๆของน้อง ออกครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ออกเยอะมากเลยเนี่ย เป็นที่แปรงขนแมวแบบนี้ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็พบกับช่องแมวยิ้ม channel นะคะ
ใช่ครับเพื่อนๆเรามาพบกับช่องแมวยิ้ม channel ครับ
แมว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 ค่ะ
เมีย วครับผม คือวันนี้เรามาทำอะไรครับคุณแม่
ค่ะเพื่อนๆเคยเจอปัญหาไหมคะกับขนน้องแมวค่ะ เวลาเราอุ้มเขาเนี่ยแบบขนจะติดตามตัวเรามากเลย
แล้วคุณแม่นี่ก็ได้เปิด search หาใน Shopee เกี่ยวกับทาง Facebook ทาง Shopee ว่า เราจะช่วยน้องแมวของเราได้ยังไงเกี่ยวกับที่ว่าขนเยอะมากก็เลยลองเปิด search เข้าไปหาดูนี่สิ่งนี้
นี่เป็นถุงมือค่ะ
ใช่ครับอันนี้ผมก็เห็นอยู่ในทั้ง Facebook ที่เขาโฆษณาหลายอย่างอยู่ครับก็เลยลองสั่งมาเพื่อที่จะ
ค่ะ
มาใส่ถุงมือแล้วก็ทำให้ขนของพี่อ้วนเนี่ยลองดูว่าขนจะออกหรือเปล่าใช้ได้จริง เราก็จะสั่งซื้อมาเพิ่มอีกแต่ถ้ามีคุณภาพเราก็อาจจะไม่สั่งซื้อเพิ่มแต่เราวันนี้เราก็จะมารีวิวว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ครับแม่เดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณแม่ไปจับพี่อ้วนมาก่อนครับเพื่อนๆครับเพื่อนครับผม
เดี๋ยวขอตัวไปจับพี่อ้วนก่อนนะคะ
จับพี่อ้วนมาแล้วครับนี่ครับพี่อ้วนทีนี้เราก็เดี๋ยวจะให้คุณแม่เริ่มกับถุงมือนี้เลยครับเดี๋ยวให้คุณแม่ใส่ถุงมือก่อนครับผมเดี๋ยวคุณแม่ใส่นะเดี๋ยวพ่อจับพี่อ้วนให้ เห็นไหมคุณแม่ใส่ถุงมือ ก็ใส่ติดอีกแล้วครับเพื่อนๆดูดิ จึ๊ก
ได้แล้วค่ะ
แล้วใช้ยังไงอ่ะ
นี่เราต้องแปรง
ใช้ลองดู
นี่ดูว่าขนอ้วนจะออกไหมเนี่ย
ติดไหม
ออกติดค่ะ
ติดอยู่ครับติดอยู่ครับ
โอ
ลอง้ดูครับ
นี่
เดี๋ยวคุณแม่ทำไปเรื่อยๆนี่
พ่อติดเยอะมากเลยเนี่ย
เอาถูไปเรื่อยๆครับนี่ครับ
พี่อ้วนอย่าหนีแม่นะ นี่
นี่
เราต้องถูแบบลงนี้
จับ ที่หางด้วยดูไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ
นี่หางนี่
ไหนลองมาดูสินี่ครับเห็นไหม้
โอ
ได้ผลครับได้ผลครับ
ได้ค่ะ
เราก็ต้องเก็บขนน้อง
เก็บนิดนึงเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่เตรียมถุงมาแล้ว
ใช่ ให้แม่ถุงใส่
เก็บแต่ถุงก่อน
คือขนน้องก็ทุกตัวแมวก็จะร่วงประมาณนี้ครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพื่อที่จะลูบขนน้องเก็บขนน้องครับเพื่อให้น้องได้ มีขนที่เวลาเราอุ้มจะได้น้อยลงครับ
เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงพ่อ
เดี๋ยวให้คุณแม่ทำไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับคุณนายอ้วน เป็นนายพรีเซนเตอร์พ่อฮะช่วยพ่อทำงานหนูนี่อ้วนครับผมช่วยพ่อทำงานครับ เดี๋ยวแม่ถูไปเรื่อยๆครับ
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากเลยครับเยอะมาก
พี่อ้วนเขาขนเยอะค่ะ
พี่ว่านี้ขนจะหนามากเลยครับอย่าให้แม่
ใช่ ตัวอื่นจะไม่ค่อยเยอะเท่าพี่อ้วน
ปึ๊บไหนก็ดูอีกทีนึงแม่นี่ครับเห็นไหม ก็โอเคอยู่นะผมว่าก็ได้อยู่นะ
ได้ ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ลอกแล้วก็เก็บใส่ถุงครับ แล้วก็จับอย่างนี้ขนก็น้องก็ จะรูดออกมาครับ เพื่อที่จะทำให้ขนน้องที่ร่วงๆได้หลุดออกมาเยอะขึ้นครับ นี่ นะ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้ใช้ได้อยู่ครับเพื่อนๆ ก็ ผ่านท้องน้อง ก็ขน จับแล้วก็ลูบไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ถุงมือนี้ก็จะสั่งมาจาก
Shopee ค่ะ
Shopee ครับเพื่อนๆเราก็เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะเอาขนที่ร่วงๆของน้อง ออกครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ออกเยอะมากเลยเนี่ย เป็นที่แปรงขนแมวแบบนี้ครับ คือผมเห็นได้เห็นใน Facebook หลายครั้งแล้วแต่ก็ ยังไม่ลองสั่งแต่เที่ยวนี้ก็ลองสั่งมาดูครับ พรีเซนเตอร์พ่อโมโหแล้วครับไปแล้วครับเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม ขนก็จะติดประมาณนี้เราก็ช่วยได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปสั่งที่ Shopee ได้ครับ Shopee มีขายอยู่ครับ ก็ลองดูครับ
อันนี้เท่าไหร่คะพ่ออันเท่าไหร่คะ
นี้ราคาอยู่ที่ 2 อันนะ86 บาทครับที่ผมสั่งมา
ค่ะ
อันละ เท่าไหร่แล้ว รู้สึกจะ30 กว่าบาทรวมค่าส่งค่าอะไรก็ อยู่ที่86 บาทวันที่สั่งมาครับเพื่อนๆก็จะเป็นถุงมือประมาณนี้ เห็นไหมเพื่อน
ค่ะมีสองอันค่ะ
ใช่มี2 อันครับก็โอเคนะโอเคเลยนะ
โอ้ ใช้ได้ผลมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ใช้ได้ผลอยู่นะครับเพื่อนๆ ถ้า สนใจก็เพื่อนๆลองสั่งจากได้ Shopee นะครับ
ค่ะ
ต้อง วันนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ